ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมต่อศักดิ์ครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินวิวเขาหลวงนะครับความโดดเด่นสำหรับที่ดินแปลงนี้คงจะเป็นในเรื่องของสระน้ำนะครับสระลูกนี้มีขนาดถึงสี่ไร่ใครที่อยากจะทำสวนนะครับหรือว่าจะปลูกต้นไม้นะครับ มีในเรื่องของน้ำท่าที่ดีมากนะครับมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี ซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ตำบลโคกหม้อนะครับอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับในเรื่องของเอกสารสิทธิ์นะครับก็เป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ สิบเก้า ไร่ หนึ่งงานกับอีก เก้าสิบสาม ตารางวา แล้วก็ขายในราคาไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ ที่ดินของเราเนี่ยสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบ เมตรก็ต้องบอกว่าไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะครับ ทางด้านเขาที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเขาหลวงเนี่ย จะเป็นทางด้านของทิศตะวันออกนะครับซึ่งจากแปลงที่ดินเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามองเห็นวิวเขาสวยมากนะครับเป็นเขาลูกใหญ่ ห่างจากน้ำประปาไฟฟ้านะครับอยู่ที่ห้าร้อยเมตรอันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องเรื่องข้อเสียสำหรับที่ดินละกันนะครับห้าร้อยเมตร ห่างจากถนนคอนกรีตนะครับท่านผู้ชมมาสุดเนี่ยก่อนถึงหน้าแปลงที่ดินของเราเนี่ยสามร้อยเมตรนะครับซึ่งทางสาธารณะเนี่ยก่อนที่จะถึงแปลงที่ดินของเรานะครับก็เป็น ทางลูกรังนะครับเป็นทางลูกรังเข้ามานะฮะ รถเก๋งเข้าได้นะครับรถกระบะเข้าได้นะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูในเรื่องของทางสาธารณะนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับทางสาธารณะที่จะเข้ามาแปลงที่ดินทางสาธารณะเนี่ยมาชนแปลงที่ดินนะครับที่ดินตาไม่บอดนะครับ ห่างจากถนนลาดยางนะครับก็จะเป็นเส้นหลักอำเภอโคกหม้อที่จะวิ่งไปสว่างอารมณ์นะครับเส้น สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง กิโลเมตรนะครับหรือว่าจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยก็จะห่างจากตัวอำเภอทับทันนะครับสิบแปด กิโล หรือว่าท่านผู้ชมนะครับจะเดินทางจากแปลงที่ดินเนี่ยไปอำเภอสว่างอารมณ์เนี่ยก็แค่หกกิโลเมตรเท่านั้นซึ่งอำเภอสว่างอารมณ์นี้ก็ถือว่าเป็นอำเภอใหญ่นะครับซึ่งตอนนี้เขาก็ขยายนะครับเป็นถนนสี่เลนมีตลาดสดโรงพยาบาลนะครับเซเว่น ซี เจ นะครับในเรื่องของสาธารณูปโภคถือว่าครบนะครับที่อำเภอสว่างอารมณ์ ห่างจากสถานที่ท่องเที่ยวนะครับก็จะเป็นเขื่อนวังร่มเกล้านะครับสิบสองกิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับอยู่ที่สามสิบกิโลเมตรหรือว่าท่านผู้ชมนะครับสนใจเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้นะครับแล้วก็มาจากกรุงเทพนะครับสองร้อยสามสิบกิโลเมตรเท่านั้นครับสำหรับแปลงที่ดินนะครับเหมาะที่จะปลูกต้นไม้นะใครที่มีแผนอยากจะปลูกต้นไม้นะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของวิวภูเขาที่สวยนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าเขาหลวงนะฮะ สามารถปลูกได้นะครับแล้วก็ สระลูกนี้นะครับที่ผมสอบถามนะครับจากข้อมูลจากชาวบ้านนะครับก็บอกว่าสระลูกนี้นะครับ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับเหมือนกับว่าคงจะเป็นในเรื่องของคงจะเป็นบ่อเหมือนน้ำซับนะที่จะมีน้ำตลอดนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมท่านถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจอยากจะมาดูที่ดินแปลงนี้นะครับติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างและสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามเอาไว้ด้วย แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็เป็น ไลน์ แอดนะครับท่านผู้ชมสามารถคลิกลิงก์นะครับเพื่อที่จะเข้ามารับข้อมูลข่าวสารนะครับจากช่องของเราได้เลยนะครับสามารถติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเพราะว่าคนบางท่านนะครับ รับชมอยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ตลอดนะครับเพราะเวลาของท่านกับของเราเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันนะครับแต่ถ้าท่านสนใจเนี่ยนะครับยกสายโทรศัพท์ต่อไลน์เข้าหาพวกเราได้เลยนะครับเอาไว้พบกันครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ